ฟัง ถ้าไม่ได้ ให้ดูอันนี้แล้วท่านจะได้ ถ้าไม่ได้ให้ดูอันนี้ ดูอันนี้ ดูนะครับ ว่าผมมีอะไรบ้าง นี่ จะเจาะรูไว้ เจาะรูเสร็จจะมีหนังยางร้อยไว้ ตรงนี้จะเป็นตะขอ ที่สามารถตะขอส่วนใหญ่ไว้สำหรับทำไมครับเกี่ยวโอเคท่านดู ท่านนั่งอยู่หน้าสุดช่วยสังเกตด้วย ผมก็จะเกี่ยว ติดเลยท่านลุกขึ้นยืน เดินมาข้างหน้าครับ ปรบมือให้หน่อยครับจะเป็นคนเกี่ยว เกี่ยวครั้งเดียวขอให้ได้เลยนะครับ เตรียมตัว1 2 2 2 3โอ้เกี่ยวเป็น10แล้วยังไม่ได้เลย มันยากตรงไหน ดู เห็นคาตาเจาะรูเข้าไปแล้วนี่หนังยาง นะผมก็เกี่ยว เห็นคาตาก็เกี่ยวไม่ได้ จะเกี่ยวใหม่ไหม เอาให้นั่งอยู่เอาลองเอานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ไม่ต้องไปเตรียมตัว เอาลุกขึ้นยืนให้เพื่อนดูอันนี้แล้ว1 2 2 3มีหวังหักของผมมีหวังหักหมุนจนยางจะขาดแล้วเห็นไหม ทำไมเกี่ยวไม่ได้ก็เกี่ยวไม่ได้ก็เกี่ยวไม่ได้ก็เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ก็ไม่ต้องเกี่ยวนะครับ ไม่รู้ดีดตรงนี้เหรอ แอบมือดีดข้างนอก ดีดข้างนอกให้ดูใกล้ๆก็ได้หาผมดีดข้างนอก ดู ดู ถือ โอเคโอเค เห็นไหม ก็ไม่ต้องเดี๋ยวนะไม่ต้องเดี๋ยวเห็นอยู่คาตาแล้วผมจะไปดีดตรงไหนได้เห็นไหม คาตาอยู่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าดีดไม่ได้ไม่เป็นไรปัญหานี้เก็บไว้แป๊บหนึ่งขอคนที่อ่านหนังสือเก่งๆให้คิดว่าเราอ่านหนังสือช่ำชองมากขอหนึ่งท่าน ขอหนึ่งท่าน ใครอ่าน
รอบที่แล้วอ่านไปแล้ว
รอบที่แล้วอ่านไปแล้ว ไม่เอาคนอื่นอ่านดีกว่า พี่เนี่ยอ่านเลยแถวหน้าเนี่ยอยู่ทำมาหากินหน่อยตรงนี้เลยนะครับ ขอไมค์ขอไมค์ ขอไมค์ไม่ใช่ขอไข่ขอไมค์โอเคเอาละครับ เอาละพี่จะอ่านให้ลุกขึ้นยืนเลยพี่ นะลุกขึ้นยืนนะแล้วพี่ช่วยอ่าน พร้อม อยู่ที่จอพร้อมนะ ไปไหนแล้ว อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ พี่ช่วยอ่านหน่อย
ถ้าคุณอ่านบทความนี้ได้ คุณมีความคิดที่แข็งแรง พอสมควรเลยนะ
เยี่ยมมาก
คุณอ่านได้หรือเปล่าล่ะ มีแค่ 55 คนจาก100 คนเท่านั้นแหละที่อ่านได้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ฉันเข้าใจสิ่งที่ฉันกำลังอ่านอยู่นี้
สุดยอด
มันเป็นปรากฏการณ์ของความคิดของมนุษย์ ผลการศึกษาวิจัยจากมหาวิทยาลัยแบล็ค
ไม่ผิดเลย
แคมบริดจ์
เอาแล้วเห็นไหม
กล่าวว่ามันไม่สำคัญเลยว่าตัวอักษรจะเอียงถูกต้องหรือไม่ในคำคำหนึ่ง มันสำคัญแค่ว่าตัวอักษรแรกและตัวอักษรตัวสุดท้ายของคำนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องที่เหลือมันจะมั่วซั่วอย่างไรคุณก็อ่านมันได้อยู่ดีไม่มีปัญหา
ปรบมือให้หน่อยครับสุดยอด